ขยับขวาหน่อย
ไม่ไม่ใช่หมายถึงเนี่ยไปหลัง ได้ไหมได้
ขออนุญาตสักครู่นะครับ
เห็นน้องเห็นน้องครบไหมคะ
อ่ะเอาแจกแจกให้ชิม
ส่งต่อไป
ร้อน
เอาเลยเอาเลยนะคะเอาเลยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อย
seven eight nine
Let's roll สวัสดีครับพวกเรา DICE
อ่าวันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้าง
อ๋อวันนี้ก็ดีใจครับเพราะว่าจริงๆแบบแฟนแฟนคลับมาหาเยอะมากแล้วก็วันนี้เราแบบเตรียมโชว์พิเศษพิเศษใหม่มาให้แฟนๆด้วยที่มาหา
แต่ละคนเป็นไงบ้างกับเดือนนี้อ่า
ใครดี
แต่พูดถึงเดือนใครมันนี้หน่อย
ก็
อ่ะบอกบอกก่อน
บอกอะไร
อ่ะก็ก็รู้สึกแบบดีใจที่เหมือนเป็นแบบเดือนที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นเดือนแห่งอ๋อก็เหมือนแบบรู้สึกดีใจครับที่มาแบบร่วมงานนี้แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเดือน Pride Month ก็เป็นเดือนที่แบบพวกเราภาคภูมิใจในการเป็นตัวเองก็รู้สึกดีใจมากๆที่เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ครับ
อ่าแล้วก็โปก็จริงๆแบบว่าเดือนมิถุนาก็เป็นเดือนที่แบบอบอุ่นมากๆสำหรับโปเพราะว่ามันคือการแบบเฉลิมฉลองความเป็นตัวเองอย่างหนึ่งในเดือนนี้เหมือนกันครับแบบว่าคือนั่งวินมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยทั่วนี้มีแต่แบบสายรุ้งอะไรไปหมดอะ
สวยมากสวยมาก
คือ มันเป็น feel อบอุ่นแล้วก็รู้สึกแบบตื้นตันมากๆที่แบบว่าวันวันนี้เรามาถึงในจุดที่แบบว่าเราสามารถแสดงความเป็นตัวเองได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว แบบว่าไม่ต้องกลัวว่าใครจะมองเรายังไงอะไรเงี้ยรู้สึกแบบดีใจมากจริงๆ
ใครอยากพูดอะไรอีกไหม
ผมก็ได้ครับ ก็ตื่นเต้นครับผมปีนี้เห็นแบบว่า มีเดินพาเหรดกันชุดใหญ่เลย แล้วก็รู้สึกว่าเออมันสวยมากๆเลย แล้วก็อย่างที่พี่มินบอกครับ ดีใจที่ประเทศเราละกันแบบว่า ได้เปิดรับทั้งเรื่องเพศแล้วก็เรื่องสีผิวหรือความรักที่หลากหลายมากครับทำให้รู้สึกดีใจ
อืมไม่ใช่แค่เรื่องแบบทางเพศด้วยเนาะไม่ใช่แค่เรื่องเพศแบบเหมือนเรื่องการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์อะไรแบบนี้
ใช่ อาจจะ
ใช่
เหมือนโชว์ที่เราเพิ่งโชว์ไปแบบ Smart อะไรแบบนี้ ก็คือแบบพวกเราตั้งใจทำมากคือ ไม่ได้อยากให้มองแค่แบบเรื่องเรื่องการเต้นเป็นแบบคิดว่าการเต้นแบบนี้ผู้หญิงจะเต้นได้แค่นั้นนะแบบ
พวกเรา
เราตั้งใจทำมาว่าเออพวกเราก็เต้นได้แบบหลากหลายคือการเต้น
ไม่ว่าจะเป็นใครก็เต้นได้
ทำได้อยากทำอะไรทำ
โอ้
ใช่
อ่ะสุดท้ายให้โปรละกันฝากแฟนๆไม่แค่ต้องเดือนนี้ให้ทุกๆวันเราเคารพตัวเองในการใช้ชีวิต
ครับ ก็อยากให้เอ่อทุกๆคนนะคะแบบว่าเคารพความเป็นตัวเองเยอะๆโปเชื่อว่าหลายๆคือแบบอยากให้เชื่อว่าเราคือหนึ่งเดียวในโลกอะครับ ไม่มีใครเหมือนเราจริง ๆ แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้ตัวเองแบบรู้สึกว่าตัวเองมีค่ามากๆ ไม่มีใครเกิดมาเหมือนเราแน่ๆผมมั่นใจ แล้วก็รักความเป็นรักความเป็นตัวเองเยอะๆแล้วก็รวมถึงคนอื่นด้วยรักตัวรักคนอื่นแล้วก็รักตัวเองด้วยครับใช่
พูดถึงโชว์วันนี้หน่อยสิวันนี้ก็มีแบบโชว์ใหม่ๆมาให้แฟนๆได้ชม เป็นยังไงบ้างมีการเตรียมตัวยังไงบ้าง
อ่ะ
คือเล็กนะ
ครับผมการเตรียมตัวคำซับโชว์โชว์พิเศษวันเนี้ย
ไม่เลย
มันแบบว่าผมรู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะว่าเป็นแบบเพลง
เป็นอะไร
Smart ที่ เราได้แบบ ทำด้วยกันแล้วก็รู้สึก enjoy กับการแบบซ้อมมากๆเลยครับ
ก็
ตลก
ก็
เจอต่อเลย
ก็เหมือนแบบเพลงเพลงนี้เป็นแบบเหมือนเราได้รับ feedback จากแบบแฟนคลับมาหลายๆหลายๆทางในโซเชียลว่าแบบเอออยากเห็นแบบพวกเราเต้นเพลงนี้จังเลยอะไรแบบนี้พวกเราก็แบบ
ใช่อยากเห็น เต้นบ้างอะไรอย่างนี้ใช่
เลยถือว่าเป็นโอกาสดีละ
ก็อยากซ้อม ใช่ดูเหมาะเหมาะด้วย
เลิกงามยามดีที่จะแบบเออเอาเพลงนี้มาใช้
ใช
ใช่
่
แล้วก็มีอีกเพลงเลือดกรุ๊ปบีใช่ไหม
เป็นเพลงจากจากรายการใช่
เป็นในของในรายการโอดี นี่อยู่ใน mission อยู่ใน mission ด้วย
ผมเคยโชว์ในรายการมาก่อนครับ ก็รู้สึกว่าได้เอาท่ามาแบ่งให้เพื่อนด้วยแบ่งให้โต้แล้วโต้ปล่อยต่อให้เพื่อนใช่ครับ
เออใช่ ต่อ
ก็ รู้สึกสนุกแล้วก็ ดีใจที่ได้ประชุมเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
ใช่
เรียกได้ว่าโชว์เนี้ยเราก็แบบว่ามีการพัฒนาเพิ่มขึ้นจากเดิมๆที่แฟนๆเคยเห็น อ่ายังไงบ้างใครช่วยบอกอ่ะข้างหลังก็ได้อ่ะจีซังก็ได้ลูกยังไงบ้าง
อ่าสั่งไหม
ก็ ก็น่าจะเป็นเรื่อง เรื่องความหลากหลายมาบอกว่า
อ่าใช่
จังจะไม่เคยแบบเต้นเต้นเต้นแนวแบบนี้มาก่อน แล้วก็เอาจริงๆตอนแรกแบบเครียดมากๆที่จะตอนตอนช่วงต่อท่าคือเครียดแบบเครียดมากเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกแบบสุดๆเลย แต่ว่าเพื่อนๆก็สอนอย่างใจเย็นแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ แล้วก็ก็ก็รู้สึก joy joy ขึ้น ครับ ก็ใครที่ กำลังฝึกเต้นหรืออะไรก็สามารถ
เป็นตามได้
ทำได้
ในช่วงนี้
เมื่อกี้เห็นแอบแบบหลุด spoil ว่าเดือนนี้เราอาจจะได้เห็นอะไรจากใด
อ่าถูกต้องแล้วครับทุกคน นิ่ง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 
อันนี้มันแปลว่าแบบว่าสิ่งสองมาแล้วหรือเปล่า
อ่า ใช่เออใช่
ผมครับ
ผมไม่
ครับใช่
อ่าอ่าครับผม
พูดดีกว่า
อ่าหนูตอนนี้หนูสามารถพูดได้แค่ว่าแบบสิ่งสอบมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วครับทุกคนอยากให้ทุกคนติดตามเอาไว้
ผมไม่พูดดีกว่า ใช่ครับ
จับตามองไว้ให้ดีครับ
ใกล้แค่ไหน
มันไกลแค่ไหนเลย
ใกล้แค่ไหน
คือใกล้เลยอ่ะ
ใกล้
คือใกล้
ครับผมผม
ใกล้มาก
มากเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยมีคนหลบตาเราโอโบตอนนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ผมก็พูดอะไรไม่ได้
อ่
เฮ้ย
คะ
อ่า
า
กี่เปอร์เซ็นต์บอกเลยสิโอโบ
พูดออก
อ่า
ตอนเนี้
มาโบ
พูดออกมา
ย
เออพูดออกมา
อืมอยู่ในกระบวนการซ้อม
เอ้ย
อ่
ตอบได้ดี
ใช
า
ถื
่
ดีดีดี
อว่าตอบได้ดีอยู่เป็นก็อยู่ใจ
อ่ะถ้า
เพลงมาแล้วถูกไหมคะเพลงมาแล้วตอนนี้ท่าเต้นก็ซ้อมกันแล้ว
ถ้า
มันเหลือแค่วันที่จะ
ครับผม ถูกต้องครับใช่ตอนนี้เหมือนกับว่าพวกเราฝึกซ้อมกันอยู่ครับแบบว่ายังอยากเก็บแบบว่า
ถูกต้องครับ
detail เรื่อยๆครับจริงๆแบบว่าระหว่างซ้อมก็เห็นแบบว่าข้อผิดพลาดหรือแบบข้อที่มันเอ้ยตรงนี้ต้องเติมอีกสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆ
ก็อยากให้
ให้มันดีที่สุด
เรื่อยๆเลย
งานพวกนี้ที่สุด
ใช่ออกมาให้มันดีที่สุด
ใช่
เอางั้นถามแม็กตอบดีกว่าเพลงช้าหรือเพลงเร็วดีกว่าคะ
ว้า โอ้
เออ
ไม่
อ่ะ
เอ
<laughs>
อ
เออพี่
ถ้าพี่เปิดแบบติดลบ
ถ้าสมมติพี่อยากให้เร็วใช่ไหมครับคูณสองถ้าอยากให้ช้า
คูณสอง
อ่า
อ่า
เก่งนะเนี่ย
ตอบได้ดี
ถือว่า
เก่งมาก
ว่าพี่ยงต้องภูมิใจ
เฮ้ยโตเราจะมี challenge ไหมลูก
วาย challenge อะไรอ่ะ วายคือตัวผมว่าไม่มีนะ challenge
แตกหลอกแตก
ยังไงมีอะไรอยากบอกไหมคะ
ก็ติดตามครับผม happy แน่นอนครับ
เย้
happy แน่นอน
ใช่
เราเต้น spoil ไหมครับเต้น spoil
ไว้
ไม่อย่าเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งอ่ะพี่เจมบอกแฟนๆรอลุ้นหน่อยสิว่ามันแบบมันต้องแบบใกล้กันอย่างเงี้ยเออกว้างยาวแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ค่อนข้างใกล้อยู่ฮะ เพราะว่าเพิ่งโดนตำรวจลงไปแล้ว ตัว spoil ของวง
ว่าเรากลับไปเราจะโดนตำรวจลงอีก
นั่นนี่ตำรวจอยู่ใกล้ๆก็เต็มเลยครับตอนนี้ ก็ใกล้มากๆแล้วครับสำหรับซิงสองก็ พวกเราตั้งใจทำมันออกมาให้ดีที่สุดครับ แล้วก็อยากให้แฟนรอเลย แน่นอนว่ารับรองไม่ผิดหวังพวกเราทำให้มันออกมาดีที่สุดครับ
อ่า ฝากแฟนๆให้รอติดตาม
ใช่ครับเร็วๆนี้เลยรอเลยครับ
เฮ้ยมาซีหน่อยคนคนจิ๋วไหนมาหน่อยซี
ไอ้อะละ
เอาดีๆนะ
พี่พี่ไปรับที่โรงเรียนเป็นไงคะ มันเป็นยังไงลูก
อายครับ
เดี๋ยวไปยืนตรงกลางหน่อยสิ
เอามามามา
นี่ครับมาเลยเฟรมาเลยลูกพ่อ
พี่พี่ไปรับที่โรงเรียน
ไฮไลท์ของวันนี้เลย
ก็ รู้สึกเขินแล้วนะครับเขินเพื่อนแบบว่า ตอนอยู่อยู่ที่โรงเรียนคือแบบว่าฉันรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองโตจังพอไม่ได้อยู่กับพี่ๆพออยู่กับเพื่อนๆรู้สึกโอ้โหตัวเองแบบก็หล่อเท่เหมือนกันนะเนี่ย แล้วเหมือนเหมือนเย็นวันนั้นครับ ผมจะไปซื้อรองเท้าวันเกิดให้ป๊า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 ตัวจริง ๆ ใช่ แล้วแบบว่าโทรออกมาแล้วพี่พี่เจก็โทรมาบอก ผมกำลังจะไปกับเพื่อนแล้ว จะไปไหนออกมาแล้ว เอ้ยไม่จะไปไหนอยู่ข้างหน้าแล้วสามคน ไปกินข้าวกัน
นี่มันเป็นยังไงครับจังหวะที่เราแบบเดินมาแล้วเราเห็น เหล่าพี่ๆเรามายืนหน้า
นี่พี่อะไรอย่างนี้เลยครับ ถ่ายเลย
ถ่ายคลิป
เฟรมเดินมาหน้าบึ้งเลยตอนแรก
คือถ่ายอะไรอย่างนี้เลย แล้วพี่อะไรบอกเป็นไงจิ๋วแล้วเฟรมบอกว่ารีบไปเลยพี่รีบไป คือตอนนั้นอายมากครับ
เออแต่ว่าเราเดินแบบอยู่ใจกลางเลยนะมันแบบ
ใช่
มันดูแบบมีเหล่ารายล้อมด้วย
ใช่
องครักษ์พิทักษ์เรานะ
ก็น่ารักดีน่ารักดีครับ แต่ก็ขอให้เป็นครั้งเดียวแล้วกัน
ครั้งแรกและ
ครั้งแรกและครั้งสุดท้าย
อ๋อครั้งสุดท้ายสำหรับพี่เจเราพี่อเล็กแต่ว่า
เดี๋ยวเปลี่ยนครับเดี๋ยวเปลี่ยน
วนกันไปเรื่อย
วนวนไปวนวน
อ่ะถามถามพี่เจการเลยดีกว่าทำไมถึงไปรับน้อง
ด้วยด้วยความที่วันนั้นเราไปมอ
ใช่เราไปมอด้วย
ด้วยครับใช่แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนจิ๋วเปิดเทอมพอดี ก็เลยลองโทรไปว่าเลิกเรียนกี่โมงเนี่ยพวกพี่อยู่มอกันอะไรเงี้ยเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเดินไปรับเลยเนี่ย
อ่า
ไปกินข้าว ก็เลยอ่ะผมพี่อเล็กพี่รันก็เลย
เดินไป
เดินไปเลย โดยที่จิ๋วยังไม่รับโทรศัพท์เลย แล้วเลยว่าจิ๋วอยู่หน้าโรงเรียนนั้นเนี่ยเดี๋ยวพาไปกินข้าวเดี๋ยวเลี้ยงข้าวเลยวันเนี้ยเดินออกมาขวามือเห็นเลย ใส่แว่นดำแล้วก็ตัวสูงๆสองคน
แล้วพี่เจแต่งตัวมาหล่อมาก มาโรงเรียน ผมตกใจเลยมาแต่งตัวอะไรขนาดนี้พี่
ก็เลยพากลับบ้าน
จะได้ไม่อายเพื่อนไง
เออ
คืออายเลยพี่เขินมันเขิน
มันเขิน
มันเขินเลย
แต่ว่าในโซเชียลคือแบบทุกคนก็แบบว่าน่ารักดีนะอยากให้ทุกคนไปรับน้องเฟรมบ่อย
เดี๋ยวผัดเวรไป
แล้วน่าเป็นพี่ยง
เออ
มากับพี่จี๊ด
ๆถ้าเราเลือกได้เราอยากให้ใครไปรับเรา หรือว่า หรือว่าอย่ามาเลย
อยากเลยดีกว่าครับ อยากกลับบ้านแบบว่าเงียบๆไปเจอพี่ๆที่บ้านแล้วกันอะไร
มันไม่เงียบหรอกมันเขาแห่เรากลับบ้านหรอ
คือค่อนข้างที่จะ
จะจะยกเลย
เออค่อนข้างที่จะยกขบวนมาเลย ก็ไว้ข้างหน้าก็มาก็ได้ครับผม แต่นัดกันก่อนบอกกันก่อน จะได้เตรียมตัวให้ถูก เตรียมตัวให้
เตรียมใจ
เตรียมตัวเตรียมใจมา แล้วก็บอก
มีใครอยากไปรับน้องอีกไหมคะ
โนโน
นี่ไงรอไปรับเต็มเลยเนี่ย อยากไปเรียน
เอาละ
เอ้ย
มาทีละคนแล้วกัน
เออเราต้องขยายเสียงไปหรือเปล่าโผไปพร้อมไมค์
น้องเฟรมอยู่ไหน
เด็กชายอภินันท์เด็กชายอภินันท์
ตะโกนเลยทำให้มันกระตู้ฮูกว่าเดิม
ต้องบอกว่าผู้ปกครองมารับกลับบ้านด้วย
ใช่
เอออ่ะถือว่าเป็นเรื่องดีเนอะหลายๆคนก็ชอบความน่ารักของพวกคุณอ่ะสุดท้ายฝากแฟนๆหน่อยให้เราติดตามหน่อยซิงสอง
มีฝากมีฝาก
เอาใครดีนะเอาข้างหลังมาบ้างดีกว่า
ข้างหลังมา
ไหนใครยังไม่ได้พูด
ออโต้ครับออโต้ครับ
มาหน่อยมาหน่อยสลับสับเปลี่ยน
ก็พวกเราก็ขอฝากเพลงซิงเกิลที่ สามสิบสอง
เฮ้ย
ขอฝากเพลงซิงเกิลที่ สอง ของเราไม่รู้ว่าเป็นเพลงช้าหรือเป็นเพลงเร็วแต่ว่าเราทุกคนฟังแล้วแบบสามารถเต้นตามได้สามารถแบบ enjoy กับมันได้ครับเร็วๆนี้อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงครับ
ใกล้แล้วเรียกว่าอยู่ในเดือน
อ่า
จับแล้วหนึ่ง
โดนจับแล้วหนึ่งครับผม
ถ้าก่อนถ้าเราคิดถึงเราต้องดูโมนาลิซาวนไปไหนดีคะโอโบในไหนดี
เฮ้ย
อนุสาวรีย์
อะไรนะครับ
หาแล้วเนี่ยอยากฟังโมนาลิซ่าต้องฟังเลยไหน
ดู เอ็ม วี
อ๋อ
ซ่าวนไปที่ไหนดี
สามารถดูวนไปมาในทาราเลเบลได้เลยนะครับ ต้อง
หนักแน่นหนักแน่น
มาไกล
ดูเยอะๆนะครับ
แล้วก็ฟังในไหน
อยากพูดไหมคะ
แล้วก็ฟังได้ทุก streaming platform
ขอบคุณครับ
แล้วก็นนอกจากว่ามีเพลงเราซิงเกิลสองให้ติดตามก็ยังมีเพลงพี่บัสด้วยนะครับ ที่กำลังจะออกมา
กำลังจะปล่อย
ใช่ก็ฝากด้วย
BUS Seven
Yeah
โอเคค่ะ
TikTok มี challenge แล้วนะ
เออ
เฮ้ย ไปเล่นกันเยอะๆนะครับ
ได้ด้วยครับ
โอเคได้ค่ะ
มาคุยกับเราในแคชได้นะครับ
ได้เลย
ขายของได้เลย
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเพิ่งออกนะถ่ายรูปก่อน
insert ก่อนอ่ะยืนใหม่ยืนใหม่อีกทีนึงตำแหน่งนี้
เฮ้ยระวังนะระวัง
ตำแหน่งนี้แล้ว
อ๋อตอนตำแหน่งนี้เลย
เฮ้ยอารมณ์เหมือนพี่มาปะโอเคได้
ขยิง
ฟัง
โอเคผมขยับไม่ได้ละ
inner ไหนดีครับ
พี่มารับกลับบ้าน
น่ารักสดใสไป
มันเศร้าเลย
ต่อไปอันนี้นะครับอันนี้นะกล้องนี้นะครับอีกรูปหนึงนะครับ ขอบคุณครับ กล้องนี้นะคะ กล้องนี้ค่ะ
ขอกล้องนี้ด้วยครับกล้องนี้ด้วยครับโอ้โห ขอกล้องนี้ครับ ขอบคุณครับ
มือถือลูกมือถือตรงนี้นะคะ